สวัสดีค่ะ พบกับ 2jhandmade knitting และ crochet กันอีกครั้งนะคะ หลังจาก clip ที่แล้วนะคะ เราทำการเพิ่มห่วงด้าน purl นะคะ โดยการเพิ่มที่ต้นแถวนะคะ สำหรับ clip นี้ก็จะเป็นการเพิ่มห่วงที่ช่วง ปลายแถวกันนะคะ
2jhandmade knitting และ crochet กด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โดยเราก็ทำการถัก purl ต่อไปนะคะ เราจะเกี่ยวเส้นนี้นะคะ แล้วก็ถัก purl ตอนนี้เราก็เพิ่ม ทั้งสองด้านแล้วนะคะ ทั้งต้นแถวแล้วก็ปลายแถว เรามาดู ด้านหน้ากันนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงที่ เพิ่มห่วงโดยด้าน purl นะคะ อันนี้จะเป็นช่วงที่เพิ่มห่วงโดยด้านนิด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ